สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้วิก็มีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้วิจะมาแบ่งปันเมนูอะโวคาโดปั่นโกโก้นะคะเป็นสูตรที่อร่อยแล้วก็ขายดีสูตรนี้ก็จะเหมาะกับสาวๆที่รักสุขภาพ healthy นะคะโกโก้ก็จะมีรสชาติขมออก dark นะคะเพื่อนๆเมนูโกโก้ปั่นอะโวคาโดก็เลยเป็นที่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีนะคะก่อนที่จะไปดูวิธีทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟและเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะไปชมวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยค่ะวัตถุดิบก็จะมีอะโวคาโดนะคะ ผงโกโก้นะคะ นมข้นจืดค่ะ นมข้นหวานค่ะนมสดรสจืดค่ะ ผงปั่นเฟปเป้ น้ำเชื่อม แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะไปลงมือทำกันเลยค่ะลงมือทำค่ะอะโวคาโดวิใช้ครึ่งลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ได้อะโวคาโดลูกเล็กใช้หนึ่งลูกได้เลยนะคะ ใส่ผงโกโก้ลงไปสองช้อนชาพูนค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดอัตราส่วน หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ นมข้นหวาน หกสิบมิลลิลิตร ค่ะหวานเพื่อนๆปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นมสดรสจืด หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กับอีกครึ่งแก้วค่ะ อีกครึ่งแก้วนะคะใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยผงปั่นเฟรปเป้หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ไปลงมือปั่นกันเลยค่ะปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูเครื่องดื่มพร้อมๆกันเลยค่ะอืมหอมมาก เนื้อเนียนสวยมากเลยค่ะ ค่ะไปเทเครื่องดื่มใส่แก้วกันเลยค่ะ เมนูอะโวคาโดโกโก้นมสดปั่นนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีนะคะ สูตรนี้สาย dark ห้ามพลาดนะคะ บอกได้เลยว่าโดนใจสาย dark มากค่ะ ปั่นง่ายขายดีวัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ สมูทตี้น้ำปั่นสร้างอาชีพ น้ำปั่นพารวยค่ะ เมนูอร่อยทำกินได้ทำขายดีค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูอะโวคาโดปั่นโกโก้นมสดนะคะ มาแล้วจ้า น้ำปั่นสร้างอาชีพนะคะ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้าน สูตรนี้มีภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งเมนูเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรที่ขายดีแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ วิจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ
모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐.
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อะโวคาโดโกโก้นมสดปั่น เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดี เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เผื่อจะได้เป็นทางเลือกเป็นเมนูแนะนำให้กับลูกค้าด้วยนะคะ คลิปนี้วิก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ